จะเกิดอะไรขึ้นถ้าของเหลวที่ไม่ใช่ของนิวตันต้องเจอกับเหล็กปลายแหลมที่หนัก สองร้อยสามสิบ กิโลกรัม ก่อนอื่นมาดูกันก่อนว่าเหล็กปลายแหลมนั้นมีพลังขนาดไหน เริ่มจากการวางรังพลาสติก สิบ ใบซ้อนกัน เมื่อเหล็กมือยักษ์ตกลงมากล่องเหล่านั้นก็ไม่สามารถต้านทานได้เลย และถูกเหล็กมือยักษ์ทำลายจนหมดสิ้น ต่อมาเขาได้ลองวางเก้าอี้เหล็กหลายตัว และคิดว่ามันจะทนได้ แต่ผลลัพธ์ก็เป็นไปตามคาด เก้าอี้ถูกทำลายเละจนต้องโยนทิ้ง จากนั้นเขาได้นำถังดับเพลิงมาทดลอง ซึ่งแน่นอนว่ามันระเบิดในทันที ภายใต้แรงกดทับที่มหาศาล ต่อมาเขาได้ใช้เสาไม้ขนาดใหญ่ และยังพูดตลกอีกว่าถ้าเขาแข็งแรงกว่านี้จะทำการทดลองอีกครั้งในวิดีโอต่อไป แน่นอนว่าเสานั้นไม่รอด มาแตกออกเป็นชิ้นเล็กๆ เขายังลองกับถังขนาด ยี่สิบ ลิตรที่มีลักษณะแข็งกว่าถังทั่วไปมาก แต่สุดท้ายก็แตกร้าวกลายเป็นภาพที่คล้ายภูเขาไฟระเบิด ต่อไปคือลูกเหล็กที่มีน้ำหนักกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม หลายคนคิดว่ามันจะทนได้ ลูกเหล็กถูกบดขยี้ แต่เหล็กมือยักษ์ไม่ได้รับความเสียหาย คำถามคือแล้วอะไรจะสามารถต้านทานเหล็กมือยักษ์นี้ได้ สุดท้ายเขาทำการทดลองกับของเหลวที่ไม่ใช่ของนิวตัน เมื่อสัมผัสเบาๆมันจะดูเหมือนน้ำ แต่ถ้าตีแรงๆมันจะกลายเป็นของแข็งในทันที ดังนั้นเมื่อเหล็กมือยักษ์หนัก สองร้อยสามสิบ กิโลกรัมตกลงมาจากที่สูงและแรงกระแทกครั้งใหญ่นี้ทำให้ทุกคนนั้นต้องประหลาดใจ เพราะแม้แต่ของเหลวที่ไม่ใช่ของนิวตันก็ยังถูกเจาะทะลุโดยไม่อาจต่อต้านมันได้ และนี่เองที่ทำให้เกิดคำถามว่ามีสิ่งใดบ้างที่สามารถต้านทานเหล็กมือยักษ์นี้ได้จริงๆ